The Ultimate Travel มุ่งหน้าสู่คุนหมิง นครแห่งฤดูใบไม้ผลิและสายลม ออกเดินทางไปเติมเต็มประสบการณ์กอล์ฟของคุณตลอด สาม วัน สอง คืน กับสนาม Spring City Golf and Lake Resort สัมผัสธรรมชาติของทะเลสาบได้อย่างใกล้ชิด การันตีรางวัล Top หนึ่งร้อย Golf Course in the World และ Top ห้า Golf Course in Asia เต็มอิ่มกับการออกรอบ สามสิบหก หลุม ทั้ง Lake Course ที่มีทัศนียภาพลัดเลาะไปกับทะเลสาบหยางชงไห่ ท่านนักกอล์ฟจะต้องหลงใหลกับหญ้า bent grass หญ้าที่ดีที่สุดที่ทำให้รอย divot เป็นแผ่นสวยงาม และ Mountain Course ที่มีความสูง หนึ่งพัน เมตร ซึ่งท่านจะได้ตีไกลกว่าปกติ กับภาพบรรยากาศภูเขาทางด้านซ้าย และทะเลทางด้านขวา บนศีรษะมีปุยเมฆที่งดงามเหนือคำบรรยาย รวมที่พักระดับ ห้า ดาว อาหารเช้า สอง มื้อ และอาหารค่ำสองมื้อ พร้อมรถรับส่งสนามบินและโรงแรม ติดต่อสอบถามข้อมูลหรือจองแพ็กเกจโทร ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด เก้า เก้า แปด แปด สอง ไลน์ ไอ ดี at ultimate travel สัมผัสประสบการณ์กอล์ฟแบบ Ultimate ไปกับเรา The Ultimate Travel